ไปช่วยเขามึงใส่เสื้อผ้าไปเดี๋ยวเปียกมึงจมน้ำตาย
ถอดด้วยไง เอาดู
เออ
ไอ้หัวนมนั่น
เอาเร็ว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 
อะไรกัน
มึงจะรีบไปไหนกุ้งเกงเนี่ย
ถอดเร็ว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 ช้า คนตายห่ากันพอดี เร็วสิ
เฮ้ย แล้วเองใครหมดเฮ้ยขาทัด กูเหลือตัวเดียว
ไปไปเอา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 ไอเด็กส่งสิ เอาไหว้สิ
ว่ายน้ำว่ายน้
ว่ายน้ำเฮ้ยไม่ได้ว่ายครูมวย เออ
จะทันไหมเนี่ยไอ้ดง
โอ้ยนี่ว่ายไวครับ แล้วหุ่นยังบักหลอด <laughs> บักหลอดปอดป่อง
ท้องป่องจะดูมัน
โอ้ยแก้วไอ้ทอง นี่มันว่ายน้ำหรือย่องเบาโอ้ตีกระเทียงตีกระเทียง
โอ้โหเตะกระเชียงด้วย
โอ้ มันขโมยข้าวเจ้าภาพไปไง
ไอ้นี่สันดานห่อข้าวมากิน
โอ้ ว่ายลูกน้ำด้วย
ไอ้ดงดูซิถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
ถึงแล้วครับถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงยังถึงยังถึงยัง
ถึงแล้ว
ทันไหมเนี่ยไอ้ดงช่วยทันไหมเนี่ยช่วยได้ยังไอ้ดง
ไอ้เด้งอะมันเก่งครับ
เร็ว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 
เฮ้ยไหวเว้ยไหวเว้ย
ไอ้ดงเร็ว
ไหวไหวเออเออพุยไว้เดี๋ยวจม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มึงเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เด้งไม่จะพลวกมึงไม่ต้องจัดระเบียบไอ้นี่หรอกมึงจัดระเบียบตูดมึงก่อน
ำอายอาย
แหมรูปร่างมึงไม่น่าอายใครแล้ว และคนจมน้ำทำไงครับ
เอาน้ำออก
เอาน้ำใครออก
เอาน้ำที่อยู่ในท้องไอ้คนนี้ออก
กดท้องเอาน้ำออกครับครับ
เออกดท้องน้ำออก เป็นไง ออกไหม
ออกครับ
ออกเยอะไหม
เดี๋ยวหน้าของเราครับ
น้ำอะไร
น้ำทะเลครับ
ทำไมรู้อ่ะ
เข้าปากผมเค็มอ่ะ
ไอ้ดง มึงดูที่มันเป็นใครมาจากไหนเนี่ย ใครใครใคร
ผมรู้แล้วครับ
ใคร
มันขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
มึงรู้ได้ไง
ลูกกุญแจยังอยู่นี่
เออดีเลยมึงถอดลูกกุญแจมันมาฝากไว้ก่อน
ของของมันจะไปเอามันมาเดี๋ยวเขาหาว่าขโมย
เอาเดี๋ยวมันจะหายเอามาฝากไว้
อย่าไปยุ่งของของมันเลย
งั้นเดี๋ยวกูฟังหัวใจมันก่อนตายยัง
ครับ ผมว่าตายอ่ะ
ว่ายัง
คุณนาย
ไอ้ดง
ยังไงครับ
มันยังไม่ตาย
รู้ได้ไง
หัวใจมันเต้นฮัดฮัดฮัดแบบนี้
หัวใจมันอยู่หน้าอกด้านซ้ายคุณนายก็ฟังส่งดีไม่ตีหูแตก
นะ ยังไม่ตายว่ะ
ครับ
จะช่วยเหลือเขาไว้ เอาเขาไว้จะดีกว่า ดูรูปร่างหน้าตา หน้าขยับเข้า
คนเนี่ยจะไปกินกับข้าวไง
แต่ใจหิวแล้วล่ะ รู้ตัว ว่าไม่ตา
รอด
ย
ไม่ตายแล้ว
รู้ได้ไง
ว่าไม่ตาย
มันบอกว่ามันไม่ตายอ่ะ มันบอก
ใครมาช่วยอีกโชคคงนุน
เอาเข้า
มันบอกครับ
บุญคงช่วย เออ
รอดแล้วมึงอ่ะ
เรานี้ไว้
เออรอดตายแล้วเดี๋ยวช่วยเขาไว้
เออขอบคุณครับคุณผู้หญิง
ไม่เป็นไรจ้ะ
คุณผู้หญิง และคุณผู้ชาย
โอ้โหแอ๊ก
แอกเลย
ที่ช่วยเหลือ แดนเอาไว้ เออ ปลอดภัยครั้งนี้
ไม่เป็นไรแล้วละจะร้องไห้ทำไม รอดแล้ว
อีกสักครู่พบกับพระเอกจากช่องเจ็ดสี โคกอีเลิงหันษาพระเอกคนใหม่ชายมงคลหลานชายโชเล่เก้าเหรียญนะอีกสักครู่หนึ่ง